ด้านพลตรีนรธิป โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดเลยค่ะโดยได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาของหน่วยในพื้นที่พร้อมพบปะให้โอวาทอวยพรปีใหม่แก่กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนพร้อมทั้งได้มอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติภารกิจเน้นย้ำคุมเข้มยกระดับการป้องกันเข้มงวดการเฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดนในห้วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยเน้นย้ำให้กำลังพลบูรณาการด้านการข่าวกับทุกภาคส่วนเพิ่มมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติที่อาจจะลักลอบมาในช่วงเทศกาลปีใหม่และสิ่งของผิดกฎหมายทุกรูปแบบค่ะตลอดจนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายคุมเข้มการป้องกันเฝ้าระวังทั้งทางบกและทางน้ำตามจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมงและพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกมิติในพื้นที่รับผิดชอบพร้อมทั้งได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญและผ้าห่มกันหนาวนะคะให้กับกำลังป้องกันชายแดนที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนรับผิดชอบและได้กล่าวชื่นชมในความเสียสละทั้งกายและจิตใจมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเป็นกำลังใจให้กองกำลังป้องกันชายแดนทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอย่างไม่ย่อท้อเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยสืบไปค่ะ